สวัสดีครับชาว BadnessGamer ทุกท่านนะครับอยู่ผม gongza กันอีกแล้วนะครับวันนี้ทุกท่านอยู่กันในเกม RainbowSix Siege นะครับผมซึ่งวันนี้ฮะเราจะมาพูดถึงเรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่ปรับตั้งแต่ patch นี้เลยนะฮะสำหรับ Year หก Season สองนะฮะสำหรับ Ash ครับเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่ถูกปรับมาจนแบบเรียกได้ว่า nerf ขนาดนี้เอาออกจากเกมเลยครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ gadget นะครับที่ลดไปจาก สาม เหลือแค่ สอง นะฮะแล้วก็ปืนเอ่อ อาร์ สี่ อาร์ สี่ ซี นะครับเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งปืนที่เรียกว่าปืนหากินของ Ash นะครับได้มีการ nerf ให้ปืนเนี่ยมีอัตราการดีดที่มากขึ้นนะครับในแนวตั้งก็คือดีดมากขึ้นนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่ nerf สุดๆนะครับผมก็เรียกได้ว่า nerf ขนาดนี้ออกจากเกมเลยแล้วกันนะหลายๆคนก็ต่างพูดแบบนี้นะครับผมซึ่งวันนี้มาลองเล่นกันดีกว่านะครับผมนะก็ก่อนจะไปดูก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ gongza ด้วยนะครับผมโอเคฮะเราไป rush แบบ Ash กันดีกว่านะครับผมไปลุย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 กับ skin เอ่ออะไรวะเป็น skin ของ Battle Pass ด้วยนะฮะมีท่ออะไรก็ไม่รู้มาติด <laughs> โคตรเท่ ห้องที่เล่นเป็นห้องเอ่อ โอเคนึกออกอยู่ครับมาฮะวิ่งกันดีกว่า เป็น skin ที่โคตรเท่แล้วทุกคน ดูดี เฮ้ยมีคนออกมีคนออกมีคนออกโอ้ปืนดีดแล้วกันเออปืนดีดดีจังเลยเพื่อน โอ้เพื่อน โอ้เย่ ยิงธรรมดายังไม่ค่อยจะโดนเลย <laughs> โอเคมีคนอยู่ชั้นสองนะครับ มีวอลคิรี่ด้วยนะครับ จอดไปก่อนเพื่อนเดี๋ยวเราจะไปเข้าด้านขวาแล้วกันนะ ผมว่าทางนั้นเข้ายากอยู่ อ่ากระสุนมีเยอะกระสุนมีเยอะแล้วที บ้าไม่ทันครับ ลงไปแล้วหรือยังฮะ โอเคครับยังไม่ลง <laughs> กำลังมองอยู่เอ๊ะลงไปหรือยังอ๋อยังนะ เพื่อนนี่เราเอง อ๋อนี่ระเบิดอยู่ตรงไหนครับอ๋อโอเคฮะอยู่ห้องนี้นี่เองฮะ โอเคมีฟอร์สครับ ยิงไปก่อนครับเปิดทาง ว้ายเพื่อนขอโทษ อะไรวะนะ <laughs> <laughs> ยิงเมื่อกี้ยิงอัดหน้าเฉยเลยครับ <laughs> โคตรเท่กะจะยิงโล่ไงคือผมเห็นโล่ว่ากะจะยิงโล่ให้พังครับ แม่ไปโดนหน้าเขาเอาเพื่อนยิงกันเองก็มาว่ะเออมี การตอดมีการตอดแล้วก็
One op four remaining.
last shot กันเองด้วยโอ้โหอะไรวะเนี่ย <laughs> เออ เออกระจกแตกทุกอย่างไม่เหลืออะไรแล้ว
Down to one
สุดยอดครับ <laughs>
Op four eliminated. Friendly.
เอาใหม่ วิ่งเข้าไปใหม่เมื่อกี้ <laughs> ยิงยิง gadget อัดหน้าเฉยเลยครับแม่ทำ damage เท่าไหร่ฮะน่าจะห้าสิบหรือเปล่าไม่มั่นใจใครรู้ damage บอกผมหน่อยฮะว่าเท่าไหร่ <laughs> ปกติไม่ค่อยได้เล่น แก้ตัว แก้ตัว
You have dropped the defuser.
นะครับ <laughs> ไม่ไม่ยังชอบช็อตที่ยิงอัดเข้าไปเมื่อกี้ มากๆเลย
The defuser has been secured.
นะครับโอเคขึ้นมาข้างบนกันดีกว่าครับ เคลียร์ให้หมดครับ เพื่อลงมาใช่ไหม ตายครับ โอเคเพื่อนไป ข้างๆเลยเพื่อน
You have located a bomb.
มีโล่ปะเนี่ย โอเคไม่มีโล่นะ
Op four last stop standing.
โอเคเพื่อนไป on ping เพื่อน planting เลยเพื่อน planting อ้าวเพื่อนระเบิด ไหนแล้ววะเพื่อน ตัวท้ายนี่หว่าเพื่อน plant ไหมครับเพื่อน plant บอกโอเคเพื่อนนึกว่าจะไม่ plant ซะแล้ว นี่วางไว้ก่อนอ่าฮ่า
Bomb defusion initiated.
คำนวณมาแล้ว
Protect the defuser.
แต่ถ้ามีอีกลูกนึงจะดีมากจะได้ยิงทะลุไป อุ้ยอ้อมหลังมา บ้าเอ้ย เมื่อกี้ยิงโดนหรือเปล่าฮะ เมื่อกี้ผมยิง <laughs> ยิงมั่วไปเมื่อกี้ได้สักแบบอ่ะวัด
Down to one friendly.
เพื่อน เฮ้ยจะมีคน อ๋อเขาจะยิงทะลุ นั่นไงนั่นไงนั่นไง เอาปืนปลอม อ๋อโอเค <laughs> อะไรวะเนี่ย
Op four neutralized. Mission successful.
เออ ปืนไม่โดนเลยฮะ ไม่โดนเลยต้องมาเออต้องมายิงทีหนึ่ง <laughs> สุดยอดครับ แม่ the best จริงๆนะจอดเดะ แม้ว่าไม่ค่อยได้ยิงแต่ก็ไม่เป็นไรครับ <laughs> โอเคผมมาลุยกันต่อนะครับกับน้อง Ash ของเรานะครับกับด่านสลัมที่เรียกได้ว่า rework มาแล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งด่านที่ ผมว่าหลายๆคนน่าจะไม่คุ้นไม่คุ้นหูคุ้นตากันซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ <laughs> บอกเลยว่าหลง map นะฮะหลง map
Biohazard container and secure it.
ไปครับ ไปครับไปครับวิ่งกันดีกว่า นี่ส่วนตัวคิดว่ามันก็ไม่ได้ดีดขนาดที่คุมไม่อยู่นะผมว่ามันก็พอคุมอยู่บ้าง แหละเนาะอืม คิดว่ามันอยู่ก็อยู่ครับจริง เราคิดว่าเรามันคุมอยู่เพื่อนเราอย่าไปคิดว่าเราคุมไม่อยู่นะฮะ ถ้าเราคุมอยู่ก็แปลว่าเราคุมไม่อยู่ไง โอเค มีคนไหมฮะ ตายครับโดนได้ไงวะน่ะ โอเคเพื่อนเปิดประตู reload ก่อน สวย เอ่อมี Valkyrie เหรอ โอเคเห็นเงาเมื่อกี้เห็นเงา ได้หนึ่งตัวครับ reload ก่อน โอเคเอาโดรนไปเช็คนิดนึงฮะ สักนิดสักนิด โอเคครับเดี๋ยวขอเช็คขอเปิด ตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันฮะ มีคนเมื่อกี้เห็นเงาเมื่อกี้เห็นเงา ยิงได้เพราะเงาเลยนะเนี่ยจริง อ๋อมีคนนี่หว่า มีนี่นี่หว่าถึงว่าทำไมถึงเห็นเรา เปลี่ยนทางเข้าได้ไหมเปลี่ยนทางเข้าได้นิดนึงดีกว่านะผมว่าทางนี้เข้ายากอยู่ เออยิงให้กระสุนหมด
One op four remaining.
อุ้ย ต่อหน้าต่อตา มีสแกนด้วย กล้องอยู่ไหนวะ โอเคเพื่อนเข้าไหนเปล่า ไม่เห็นคนอ่ะ ไม่น่าอ้อมหลัง ตรงนู้นมีโล่ ไม่รู้อยู่ไหน <laughs> ไม่รู้อยู่ไหนแล้วครับตอนนี้หาศัตรูไม่เจอครับ สุดท้ายวอร์เดนด้วยฮะแล้วไอ้นี่แกดเจิตผมหมดแล้วด้วย ผมว่าน่าจะอยู่ ว่าน่าอยู่ในห้องนี้ เพื่อนเราจะเข้าไหม ผมเข้าไปตายให้ก่อนก็ได้มา อ่าใช่ครับเห็นไหมผมบอกแล้วอยู่ห้องนั้นจริงๆด้วย
The container.
เพื่อนฆ่ามันเพื่อน
Resume securing the container once the threat is neutralized.
เอา เพื่อนเพื่อนตายเฉย
Down to one friendly. Hostile activity.
อะไรเพื่อนช่องช่องเดียวเออสวยไงเห็นไหม
Neutralize the threat. Op four eliminated.
เขาเรียกว่าต้อง trade นะต้อง
Friendly mission successful.
trade <laughs> ผมคิดไปแล้วน่าจะห้องนั้นครับคือถ้ามันมี gadget อีกอันหนึ่งอะ เจาะห้องเมื่อกี้สบายนะครับแต่ไม่มีไง <laughs> เมื่อไรครับชนะก็ถือว่าโอเคนะครับผมเดือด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 อยู่เห็นไหม มันก็ยังเล่นได้แหละแค่ว่ามัน มันไม่แบบมันไม่คล่องตัวเท่าแต่ก่อนแล้วนะครับผมอืมแต่ก็สนุกดีนะฮะ What อ๋อ ลูกซองนะ เอ สิบ สอง
Five seconds to insertion.
โอ้ยิงกันดูเดือดปัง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 โอ้โหเพื่อน
Proceed to bomb's location and defuse it.
ใจเย็นยิงอะไรขนาดนั้น ยิงแบบเรียกได้ว่าไม่ได้แบบไม่ต้องพักหายใจกันเลยฮะ โอเคครับหนึ่งนัด ตาย ครับอ้าวโดนใคร
Four last operator standing.
วะน่ะ assist มานะฮะ เคลียร์แล้วไหมเคลียร์แล้วครับ เคลียร์แล้วเพื่อนแพ้เลยโอ้โหมันเจาะห้องอะไรวะเนี่ย
Cap's coming in garden.
โอ้แคปแคปเวลา เฮ้ยมันสึกตัวมือพก <laughs> ไอตัวที่ผมยิงตอนแรกนี่หว่าแคปเนี่ย เอ้ามันอยู่ตรงนี้เหรอ <laughs> อ๋อผมยิงไปครึ่งหลอดแล้วนี่หว่า โอ้เกินเกินเกินอะไรครับเนี่ย
One friendly operator remaining.
เออสุดยอดอ๋อตัว ที่ผมยิงไม่ใช่แคปนะครับน่าจะเป็นอาลีบายนะฮะเออสุดยอดไปเลยว่ะ
Op four neutralized. Mission successful.
<laughs> โอเคครับผมก็จบกันไปแล้วฮะสำหรับ Ash นะครับก็โดยส่วนตัวคือถามว่า nerf ไหมก็ nerf ไปเยอะครับแต่ถามว่ายังเล่นได้อยู่ไหมยังยังเป็นตัวละครที่ยังเล่นได้ก็ยังเล่นได้แหละแต่แค่ว่ามันอาจจะไม่คล่องตัวไม่คล่องแคล่วเหมือนแต่ก่อนแล้วที่จะแบบสามารถแบบบุกเข้าอะไรได้แบบด้วยตัวคนเดียวได้นะครับก็ เห็นว่าจะมีอยู่เกมนึงที่ผมแบบ gadget หมดอ่ะมันมันไปต่อไม่ได้นะครับก็ถือว่าเรียกได้ว่า nerf ความเร็ว nerf ความสามารถไปเยอะพอสมควรนะถามว่าเล่นได้ไหมก็พอเล่นได้แต่ถ้าแบบเล่นตัวอื่นได้ก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเล่น Ash แล้วอะไรอย่างนี้นะครับผมก็คือให้ตัวอื่นมีบทบาทบ้างนะครับผมสำหรับฝั่งบุกเนาะโอเคผมสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ Ash นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ gongza ด้วยผมสำหรับวันนี้ เอาไว้แค่นั้นกันทุกคนไว้เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ